กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน พ่อพ่อกับสองสาวแพงเนาะยามสวยๆของวันอังคารพี่น้อง เสียงกับโอเคบันไดพี่น้องเอ้ยเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นไอไอ ความสิรับไอความสิรับไอพี่น้อง แต่ว่าเมื่อนี้สาวแพงลงมาวัดอีกเนาะ ยังบ่จบเรื่องเสาพี่น้องเลย เสาเนาะ เมียสั่งเพิ่นมาหา เพิ่นว่าขอราคาเพิ่มอีกแน่เด้อเพิ่นว่า มาหาสาวแพงเนาะ สาวแพงกับบ่จักลายสิว่าเนาะเพราะว่า ลงมาถ่ายเมื่อนั่นว่า ต้นละสามพันเนาะ แต่ว่าเพิ่นมีการ เพิ่มลายมันบ่ เพิ่มลิงเพิ่มลายเนาะก็เลย มันก็เลยราคาเพิ่มว่าซะ เพิ่มเท่าใดเนาะ <coughs> มีจักเสา ก็ไปพังเมียสั่งกับ พ่อใหญ่บ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่า สาวแพงไปตามเอาอยู่เฮือนเนาะ เมื่อบุญเมื่อยากยากเนาะกลางคืนเพิ่นมา หาเรื่องเสาอยากให้ลงมาเบิ่งสาวแพงก็บ่ได้ลง แน่คัน อ้าวบัดนี้อยู่ทั้งผัวทั้งเมีย ทั้ง ทั้งสร้างทั้งเมียสร้างทั้งพ่อใหญ่ พ่อใหญ่โสมพี่น้อง
แต่ว่ามันเห็นขอบตัวนี้มาเนี่ย
อ้าวให้ให้ลุงกับลุงเว้าบัดนี้ได้บาทนี้เอาคักๆได้
เออเพราะว่ามันแบบนี้ นี่อธิบาย
มันมีจักต้นกันแน่ขอราคาเพิ่ม
เจ้าติดอันนี้กับนี้ขึ้นก็ฮอดนี่ระยะ
เออ
หัวตีนมันนี่ก็หามัน
นี่นี่หอดอันปิ้งแค่นางนี่
อ่าแล้วบาดนี้มันเป็นขอบตัวนั้นไปไปนั่นมันเป็นเจ้าไล่แต้มเจ้า
บ่บ่เกี่ยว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 นั่น
อ่า
เขาว่าเรื่องแต่ของเสานี่
อ่าว้าว้าแผนมันนั่น
เออ
หลังจากนั้นเจ้าก็ติดดอกจันบ่ใส่เครื่องกลางมันนี่
เอาสบายดี เอฟ ซี เนี่ยพ่อใหญ่
อ่าสบายดีพี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่นี่แหละอยากได้ไล่คักๆนี่
เออสบายดีพี่น้องกำลังมาสิแนะนำให้สร้างพวกไล่ติด
ตะกี้ว่าไล่ธรรมดาบ่
เออตัวนี้มันไล่ไปเป็นไม้
บ่แม่นตัวนั้นลายธรรมดาบ่
นี่
เออ
แม่นลายธรรมดา
กับบ่ไล่ธรรมดา
ก็แบบแบบ
เป็นไล่ไม่
แต่ว่า
แบบมันบ่ได้ติดอันนั้นน่ะบ่ได้ติด
ดูพี่น้องตัวเนี่ย บ่ได้ติดตัวน่ะ
พอเออตัวนี้ตัวนี้มันสิได้ติดจังซี่
อ่า
นี่
เอ้ย
ติดจังซี่อันนี้ลูกงูมัน
ใช้ก็เห็นออก
โอ้ย นี่มันเป็นลายลูกงู
อย่าบังอย่าบัง
อืม
มันบ่ออกครับ
ใช้ตัวออกนี่บ่
นี่
<laughs>
สองโต๊ะนี่มันจะเป็นไล่ขึ้นแบบนี้ขึ้นไปเลย
กาดแบบเดียวแล้วก็อยู่เมืองไทยนะ
เออแบบนี้แล้วบัดนั้นหลัง
เออ
มันจะมีลายอยู่ตรงกลางตัวนี้
จากอยู่กลางมันเป็นไล่อยู่กลางขึ้นเป็นจุดเป็นจุด
มันได้ใส่ปูน
โดย
บอกเพิ่นมันได้ใส่ปูน
เออเพราะว่าเฮาได้ได้หล่อเป็นตัวแบบมัน
อืม
เป็นหล่อเป็นเป็นแบบน้อยๆน้อยๆนะเฮาได้ได้ติดติดใส่ตามนี้มาในข้างนี้กันติดฮอดนี้ ถูกเสา แต่ทางในเนี่ยบ่ได้ติด
อืม
เป็นลายแต้มเพราะว่ายามันคูใส่คน
มันจะเป็นลายฟอก
เออเป็นลายพอก
เนี่ย
เพราะว่าน้ำคนนี่มันเถื่อผมนั่งอิงนี่ คูลงมาใส่หัวซะ
<laughs>
เออ
เล็กน้อยเข้าไปหมักแก้หมักง่ายเนี่ยเนาะ
เออเล็กน้อยฮะเนี่ยเดี๋ยวมันแตกพี่น้องเลยแต่บ่ให้บ่ให้เฮ็ดแต่ว่าเฮาสิสาบเกลี้ยงเลยตัวนี้ ตัวนี้สาบเกลี้ยงเลย นี่แต่ให้เพิ่นแต้มลาย
มาตัวนี้ก่อน
อ่า
ตัวนี้เหมือนเดิมนะเสาสามพันอันนี้นะได้อยู่
เออตัวนี้เหมือนเดิมตัวนี้
เลนกลางนี่เหมือนเดิมเนาะ
ลายไม้ยุง
เออเหมือนเดิมมั้ย
<coughs> สามพัน
เพราะว่าสิเฮ็ดเป็น
ตัวนี้เป็นลายไม้ยุงตัวนี้
ไล่ไม่ยุ่ง
เออ
แต้มแต้มเป็นหู ไม้ยุงหรือว่าแต้มเป็นตุเป็นตามันแล้วเลยจากเอามาพอก
เออให้เป็นเป็นเป็นลายของใหม่นะ
อืม
เป็นลายของไม้ตัวนี้
ให้เบิ่งว่าเป็นใหม่โลดนะ
โดยโดย
สีไม้โลดคันว่าไม้น่ะมันไม้ยุงโลด
นี่แต่เอาแต่ตีนมันนี่เฮ็ด
อืม
อ่า
บ่ได้ใช้อันนั้นลายหรอกเฮ็ดบัวมันซื่อๆอืมมันมันเป็นตีน
เออ เป็นตีน ตัวนี้มันจะเป็นบัวกลม
อืมใส่แต่ทั้งเทิง
แล้วนั่นเป็นเป็นบัวบัวแบบบัวสามชั้นไหนสี่ชั้นลงมาเป็นบัวติดดอกอันนั้น
อืม
บัวติดสิพิจารณาใหม่บัวติดนะ คันว่ามันอันนั้นเดี๋ยวไปทำบัวติดเขาสะกอนแต่ว่าเขาเอามาบัวมาใส่ยิ่งเขาโลด
เขา เป็น
สร้างมีแต่แต้ม
เป็นยังสิใส่เพดานอยู่
อืม
อ่า สร้างมีแต่แต้มสร้าง มีแต่แต้มเห็นไล่มายุ่งใส่เพราะว่า
แต่ข้างนอกนั้นมันขอเพิ่ม
ในการเห็ดของสร้างเนี่ยมันเป็นแบบนี้สิบ่อยฟัง สร้างในตรงมาเจียให้หมดนี่ให้มันเกลี้ยงซะก่อน เพิ่นเอามามาเจียบ่ให้มันมีผักมีหยัง
อืม
แล้วจึงเอาปูนมาพอก พอกบ่ให้มันเป็นตะหมกตะแมงนะ เออหลังจากนั้นจังจังจังแต้มแต้มแล้วจังพอกมันบัด มันสิเป็นลายไม้ยุ่ง ถ้าว่าคนบ่ฮู้จักมันว่าไม้ยุ่งโลดแหละ
โอ้เมื่อนมือมาไซวิดีโอมือลำอิดนะป้าคิดว่าไล่มายุ่งคือกันเบิดเนาะอันนั้นเนาะ
บ่แหละ
เออ
บ่มันมีแต่ตัวนี้
บานนี้บัด อืม
แล้วบริพอสร้างนะ
บานนี้บานนี้ไล่ใหม่แล้วบานนี้เลย
เออมันเป็นลาย
ขอเพิ่มเท่าไดก็ลุง
ขอเพิ่มให้มันเป็นนั่น
อ่ะว่าดู ขอเพิ่มน้ำเอฟซีน้ำพี่น้องเขาดู
ห้าพันซะ อ่าอันนี้ขอเพิ่มมันเป็นห้าพันซะตัวนี้
อันเอาใส่
ตัวนอกนี่
โอ้เป็นเสา
ตะกี้สามมันบ่แล้วเพิ่นหับนี่
อ่า
แล้วผู้ผู้ผู้สิเฮ็ดนี่มันผัดบ่ทันได้ฮู้จัก
แม่น
ลายสามมันนี่ลายสามมันมีอยู่นี่
นะ ตัวนี้สามอยู่นี้อยู่กลางนี้
แม่น
เสากลมนี้ตัวนี้หันขออ่า
หัวน้ำบ่ไข่เกี่ยว
ขอเพิ่มเสาละห้าพัน
พอมันได้ใส่ความสิ ฮะแม่น
ขอเพิ่มเสาละห้าพัน
ผ่านเลย
เพราะว่าสี
ตะกี้ตะกี้ว่าสามเนาะบัดนี้ขอเพิ่มขึ้นเป็นสองเป็นห้าพัน
บัตร
และมีจักเสาบัดนี้
สิบสี่
หนึ่ง
สิบสี่เสาหูบ่
เพราะว่าสียังแม่นยังมันขึ้นกับพวกข่อยเบิดเด้ สีก็ราคาเป็นแพงราคาถูกๆบ่มาใส่
มีสิบสี่มีจักต้น
เจ็ด สิบสี่
อืมสิบสี่
สิบสี่ทั้งขาง
ข้างข้างโร่จะข้างข้าง
สองสี่หก ทั้งขางหกเลยสิบสี่ทั้งตัวใด
เด้นี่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 เด้จากต้นนี้ไปเนี่ยได้หนึ่ง
อืม
หนึ่งเป็นคู่แล้วนะ
ต้นนี่ก็เอาเต็มบ่ได้มัน
บ่บ่เต็มแต่ข้างนอกมาหอด
บ่แล้วมันไล่เสาเท่าได้นี่มันคือเพียงเดียว
เสาคือกัน
ฮะ
เพราะว่าได้ใส่ปูนในนางอธิบายให้ฟัง
คือกันหมด
อธิบายใส่ปูน
หน่อยดิอ่ะ
เออ
มันได้เฮ็ดหมดแต่ตีนอยู่แหละ
พอแต่ตีนนั่งนี้ตัวนี้พอตีนั่งเนี่ยโอ้ยตีเป็น
ทางในนี่เอาหอดพุ่นเลยได้
ฮะ
จำพุ่นเลยได้ทางใน
โอ
จำเพดาน
้
ลายเป็นลายบ่เป็นลายติด่
เพิ่นนับเอาแต เสาผีเด้ออ้ายเด้อ
บ่เป็นลายติดไหน
เออมันคันนี้ติดขางมันก็ต้องติด
เพิ่นนับเอาตั้งแต่เสาตัวพี่
นั่นก็จริง
อ่า
<coughs> เสาตัวพี่จน
ข้างนอกมันบ่ได้เฮ็ดหยัง
ฮอดผู้
ทอดแต่แขนนางตีนแขนนาง
เออทางนี้มัน
แปลว่าเรียนหนึ่งมีเจ็ดเสาอันนี้
มาใช่
แม่น
สองเจ็ดสิบสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกเสาแล้วก็หนา
สองหกสิบสองสิบสองมาใส่สองเป็นสิบสี่ตัวทั้งทั้งหนามันมีสองต้น
เพราะว่ามันได้ใช้สิ้นเปลืองหลายแล้วก็ใส่ให้งานหลายตัวนี้ตัวนอก
อ่าหกหกน้อยหก
เด็กเท่ได้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มันแบบมันหนักว่าซั่นเถาะ
เออข้างละหกข้างละหกเป็นสิบสองเลยสิบสี่ทั้งหน้าหัน
จ้า
<coughs> อืม
มันเป็นงานหนักแน่
เออทั้งข้างหน้ามีสองต้น
ไอ้ในยินจากปากอันเนี้ยโฮมนะจะรับภาษีว่า
ทั้งข้าง ทั้งข้างมีหกแล้วก็เอาทั้งหน้านำอ้ายเอ้ยพอดีเป็นสิบสี่
มัน ผิดพลาดมาเลย มันผิดพลาดเทื่อหนึ่งเลยเด้ให้ในยินจากปากเจ้าผู้ใหญ่เป็นแนวโฮมนั่นบอกเพิ่นว่าปูนน่ะก็คืออยู่กับสร้างอันนี้นั่น
อันแต่ปูนปีนไม่ว่าแบบนั้นอยู่กับสร้างเบิ
อ่า
อยู่
ด
สร้างเบิด
กับสร้างเบิด
โดย
ปูนก็อยู่กับสร้างบ่ได้เกี่ยวเนาะปูนเป็นปูนเป็นหยัง
แม่นเฮาจ้างขาดเลยว่าซั่นซะ
เป็นปูนเป็นสีอยู่กับสร้างเบิด
มีแต่นั่งขาเอาโลด
จ้างขาดเลยเนาะ
มีแต่มาแยะเอาโลดนะมาเทเอาเลย
จ้างขาดเลย อ่ะ เออเพิ่นเฮ็ดเองเบิดเบิด
นะ นับแต่หูแต่ยังแต่ยังบ่ให้สน
เป็นปูนเป็นเป็นทรายนี่แม่นสิจะเอาน้ำน้ำร่วมนี่แล้ว
แม่นแม่น
ใช่มันเอานี่เลยมันนี่
เออทรายก็อยู่นี้แต่ว่าพวกเขาอย่างนั้นอยู่
เออเออเออ โดย
ทางบ้านซื้ออยู่แต่ว่าเป็นปูนน่ะมันอยู่กับสร้างเป็นปูนเป็นนั่นน่ะเพิ่นสิอันนั้นใส่เองเพิ่นผมมีแต่เรียบนอกเลยเรียบ
คล้ายๆไล่วันเสาซิมน่ะบ่ไปปูดไปตีกัน
ฮะ
อันนี้
นะบ่
บ่เอาแบบนั้น
บ่เอาบ่
บ่
มันอยู่ทางนอก
บ่แม่น
เออ
เออมันอยู่ทางนอกอันนั้นน่ะ
บ่เอามันอยู่ทางนอกเออ
มันอยู่ข้างนอก
เออเออเออ
แบบนั้น ท่านอยู่ทางในอย่ามันคุ
ตัวนี้มันจะเป็นลายฟอกเอามือนี่แหละฟอกเอา
โดยโดย
เออเห็นถ่ายไปแล้วสิเห็นดอกสิเฮ็ดไปพร้อมๆกันเลย
อ่ะมีรูปตัวอย่างให้เบิ่งอยู่บ่เดี๋ยวสิขึ้นรูปให้เพิ่นเบิ่งนำหั่นนะ
โทรศัพท์จะบ่อยู่
อืมมันก็บ่มีแล้ว
อันปะอันลุงถ่ายมาในเด้ออันรูปตัวอย่างมันสิเอาขึ้นให้เบิ่งนะแบบธรรมดากับบ่ธรรมดา
มันบ่มีแล้วคันบ่เฮ็ดซะก่อน
อ่ะคันบ่เฮ็ดไปเฮ็ดอยู่บ้านอื่นบ่มีบ่
บ่บ่บ่
รูปภาพ
มีแต่มีแต่หูอยู่นี่บ่
แต่แต่เขามีแต่แต้มเอาได้เบิ่งเด้อ
แต้มภาพจำลองขึ้นมาบ่
แม่น
เอาแบบผู้น้องเขียนด้วยใส่กันดู
บ่มีเฮาเขียนก็สิเอาของมันโพน
เขียนเราก็บ่ได้ถ่ายมามีแต่เราเห็นตัวจริงโลดเราบ่ถ่ายในโทรศัพท์
เอาของมันโพน
บ่ได้เมื่อบ้านว่าเมื่อบ้านถ่ายมาเบิ่ง
มีแต่แน่มีแต่ในหัวเรา
เมื่อถ่ายเสาเฮือนข่อยให้ดิ
<laughs>
ไล่ใหม่มันจะเป็นจังซั่นแหละลักษณะนั้นแหละ
ลายไม้คือว่ามันยุ่งเนาะแม่นอันนั้นหลุดนะ
เออ
อืม
ว่ามันยุ่ง
เออเออเออ
มันยุ่งมันยุ่งตับคุ้ยมันมีดำนำเด้
อืม
โดยโดย
ก็สิเอาคักกว่าหันอยู่ดอก
มีดำ มีดำมีขาว
มัน เออเนี่ยมันมันของเจ้าของเลยได้ก็ได้นี่นี่นี่มันข้างนอกมันสิเป็นลักษณะนี้แหละข้างนอกอืม
นี่บ่ เออแบบนี้
นี่นี่
เออเออเออสิแบบนี้เรียกข้างนอกนะ ลาย
แต่ว่ามันบ่ใหญ่คือแนวนี้ นี่มันมันมันของบันโพน
อืมนี่แหละเนาะเพิ่นขอราคาเพิ่มเพิ่นสิเฮ็ดลายประมาณนี้แหละพี่น้อง อันค่าลายธรรมดาน่ะ สามพัน แต่ว่า
นี่เด้มันมี
ลายนี่เพิ่นขอเพิ่ม
บ่อันข้างในหันสามพัน
สอง
แม่นแม่น
พอมันบ่ได้ใช้แรงงาน หนักหน่วงอันนั้นนะ
เลย
นี่นี่สิต้นของข้างในนี่
แต่ลาย เอ้าแนวได้กระทาเบิ่งบัดมันแล้วเนาะ
<laughs> บ่บ่แล้วก็
งาม งามสำได้เด้เนาะอยากเห็นเลยเนาะ
บ่แล้วก็สำได้สำหนึ่งเลยจะบอกให้มาถ่าย ให้มาเบิ่งนะ
โดยโดย
มีสิบต้น
เพราะว่าสิได้เฮ็ดไปพร้อมกัน เฮ็ด
ทางในเหลือจากต้นบัดนี้
สิบต้นพวกกลมเลย
พวกกลมนี่มีสิบต้นบ่
โดย พวกกลมเนี่ยมีสิบต้น
โดยโดย เพราะว่ารายงานนั่นสายวิดีโอออกไปเลยง่ายเพิ่นว่าเมาเบิดเนาะแต่ว่ามาเพิ่มราคาอีกก็เลยเฮาก็เลยซ้ายออกไปให้เพิ่นเบิ่งอีก
อ่า
ก็ทำบุญนำกันหั่นละไม่ว่าได้เนาะ
โดย ทางสั่งเพิ่นขอราคาเพิ
ท่านสร้างก็เออบ่ให้ก็บ่ให้สร้าง
่ม
สร้างบ่บ่บ่แล้วดอกสามสามเดือน
รูปหลาย นี่ว่าบ้านเจ้าของได้นี่คันว่าบ้านเจ้าของมันแพงกว่านี้เออบ่ได้โอ้เลยซ้ำ
โดย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสบายเจ้าของ
นี่นะ เออเฮ็ดใส่บ้านเจ้าของ
โอ้ย ชาวบ้านเฮาก็ดีใจเลยบุญล้นทับ ก็ขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เมตตาที่มาสร้างบุญสร้างกุศลให้ชาวบ้านเฮา
เออ มาสร้างบุญทำศีลนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแห้งเออ
ผู้ใหญ่ใจดีนะ
โดย
เออโครงการนี้มันว่าอยากให้มันสำเร็จปีนี้แหละ
ให้อายุมันควรยืนแล้วผู้ใดมาสร้าง
เออเรียวเนี่ยกับลังกันพิจารณาเพดาน
แม่น
เพดานนี่มัน หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีสิว่าหับเป๋าก็ได้หรือว่าจะเอาผู้เดียวก็ได้เนาะเพราะว่าราคาของมันนี่มีสองเกรด
โดย
เกรดหนึ่งละแม่นมันตกอยู่แสนแปด แปดหมื่นแปด
ได้ยังมีสองเกต
เอ้า แนว หินซ้ำมันนะ
เออ
ซ้ำมันหนึ่งมันตกอยู่เม็ดกะเล่หนึ่งสามพันสามสามร้อยมันไหลอยู่เป็นสามหมื่นปลายตัวหนึ่ง
อืม
หูแก้มเลยเด้เพิ่นเห็นแล้วบ่
อืม
เป็นสามแสนปลาย
ตัวอย่าง
มันมีสองเกต
โครงเหล็ก เออโครงเหล็กตัวธรรมดาอันเห็ดคือหุ่นม่วงบ่บ้านน้องลูกเขียน เดี๋ยวมันตกอยู่แสนแปดแปด
แสนแปดหมื่น
เออ แสนแปดหมื่น กับแสนแปดหมื่นแปดพัน
เออ
เพราะว่ามันโครงเหล็กอยู่กับเขาเบิด ตัวนี้
เข้าหาเมาบ่
เออแสนแปดหมื่นมาเฉลี่ยกับเขาวะกับสร้างเลย
เออเออเออ
เออตัวนี้
บัตรเกตที่สองเด้
เกรดที่เกรดที่สองเลยเกรดเกรดที่เกรดที่สองเลยว่าตัวนี้เกรดหนึ่งมันแพงโทษ
เกตหนึ่งเท่าไดฮะ
เกรดเกรดที่เกรดหนึ่งมันตกอยู่สามแสนปลาย
เออเออเออ
แล้วบอกบอกกล้าบ้านพ้นหัวกับบ่ย่านหมอนะเกรดหนึ่งนะ
เออเออเออ
เออเพราะว่าเขาก็ส่วนหลายเขาเคยใช้แต่ มันเอาเงินโบหลายแหละอยากจะใส่แต่เกรดตัวที่สองนี้
เออเกตธรรมดา
โดย
ตกอยู่แสนปลาย
ท่าน เออ
บ่ฮอดสองแสนซ้ำเนาะ
บ่ฮอด
แบบว่าของเขาเบิดอีหยังเบิดเขาหักเมาเบิด
เบิด เบิดเรียบร้อย
อืม
แสนแปด แสนแปดหมื่นแปดพัน
หมื่นแปดพัน
แล้วเบิด ในเพดาน เช็คเช็ค
รวมทั้งสั่งรวมทั้งของเขาเบิด
อ่าของเขาเบิดนะสิ่งจวด
เออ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 
อ่า แสนแปดหมื่นแปดพันถ้าดาวน่ะมันตกอยู่สองแสนปลาย
เออคันดาวน่ะตกอยู่สองแสนปลายเฉพาะเฮาได้ยินไอ้บอยว่าสองแสนห้าหมื่น
ถ้าดาวน่ะ สองแสน มันมาไล่กันว่านนี่นะสองแสนแปดหมื่นปลาย
คัดไปดาวเอานะ
พันดาวนะ
เออ
สองปี ถ้าว่าโตเกรดหนึ่งอันนี้นะมันสิตกอยู่สามแสนแปด
อืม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 
ดาว เกรดหนึ่งนะมันสินาแล้วบ่ย่านพ้นหัวคนยัง หมอน่ะ
มื้ออื่นว่าสิประชุมนะ
เออมื้ออื่นสิประชุมบ่มื้ออื่นบ่คือว่านะ
เออเออเออ
จะว่าเว้าให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฟังเนาะ
โดย
เออสุนัขก็เป็นจากคันว่าขอตัวนี้จะขอใส่เพดานนั่นแหละเด้อ
โดย
เออขอใส่เพดานนั่นแหละคันว่าเพดานนี่คันว่าลั่นได้นั่น สิสั่งสร้างเขาเขามาเฮ็ดเอามันแล้วก่อนลาย
โดยโดย
ปล่อยอิงใส่บัดนี้เขาแต้มลายในเฮาผัดบ่อยากอันนั้นนะ
โดยโดย
แต้มลายเนี่ยเฮาอยากใส่เพดานก่อน
เรื่องเรื่องไล่เรื่องเช้านี่ก็แล้วแต่หมู่บ้านเฮาสิอันนั้นแต่ว่าอ้ายเพิ่น แบบว่า โอนเงินมาไว้นะแบบว่าบ้านเฮาอยากเฮ็ดไปแบบเรื่อยๆไปก็ได้
เออเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
มันก็ต้องได้เบิกเนาะ
เออ
โดยโดย
เออเอาไปเรื่อยๆแต่ว่าพอท่าน เขาจะรู้จักราคาแบบนี้นะก็ให้ทั้งหน่วยงานของเพิ่นนั่นกำไว้
โดยโดย
เออให้เจ้าให้และกำไว้ว่ามันฮอดขันใดขันใดหั่นนะ
โดย
บ่บ่ต้องมามอบให้ทางบ้านก็ได้
โดย
เออเฉพาะว่าผู้เข้าฮู้จักก็ได้ว่าเพิ่นเอาตัวนั้นเอาตัวนั้น อ่านะ แต่ว่าบ้านเฮาก็สิได้ลง
เพราะว่า ยิ่งเพดานแล้วจากสิได้แต้มลายเนาะเขา
บ่บ่แล้วก็เป็นให้แตะแต่ว่าในใจนี่อยากได้เพดานก่อน
เออมันบ่คูมาใส่บ่
ฮะ
มันบ่คูมาใส่ลายบ่เวลาแต้ม
อันเพดานนี้บ่เกี่ยว
โดย บ่เกี่ยวเนาะ
หัว
โอเคซะ
อ่าบ่เกี่ยว
อ้าว
เพราะว่ามันคงเล็กถ้าว่าเพิ่นว่าโอ้ยเอาเพดานก็สาธุ
โดยโดย
เออ เอาเพดานมา
อันนี้ก็ เมื่อนี้พ่อใหญ่บ้านมา <laughs> สี
เพดานนี่ว่าคันแม่นมันได้ก็ต้องที่ห้องนี่แหละ
สีรายละเอียดเนาะชี้แจงรายละเอียดพี่น้องเอ้ย มาชี้แจงรายละเอียดกับ สร้างมื้อหน้ามาเมียสร้าง บ่ได้ย้อน บ่ได้เรื่องเมียสร้างนี่บ่ละเอียด มื้อนี้ มื้อนี้เจอสร้างแท้ๆ
เออสร้างกับ ผู้อันน่ะ
<laughs> เว้าให้ป้าป้าหัวเลยบ่ได้เรื่อง
สร้างกับโครงการ
บ่ได้เรื่องเกือบผัวเกือบผัวลุบ
ทั้งลูกทั้งตัวนี้เนาะการค่าสินเปลืองมัน
ผู้พาเฮ็ด
ไล่ไล่ค่ะไล่เสาละสามพันทั้งเบิดแล้วว่าเกือบผัวลุบ เมื่อผัวจังมาขึ้นใส่บ่จักจะว่าแล่นมาหาหลานตาตีตาล่นกลางคืนก็มาโอ้ย
ผัวว่าจะเอาเท่าไรมันบ่ได้ได้ไปบอกร้านใหม่ได้เพิ่นว่า
ป้าก็คุ้มไม่ค่อยมากลางคืนบัดข่อยบัดยากเฮ็ดน้ำขับบอกขับพุดเช้าเช้าป้า
พัดบ่ถามผู้ผู้โครงการสิเฮ็ด
แม่นอ้าวนึกว่าเว้ากันแล้วแหละ
ผู้ออกแบบ ก็คือผู้ขายเองนี่แหละเป็นคนออกแบบนะนะ
แม่น
ผู้บ่เฮ็ดรถหับเอา
ออกแบบเบื้องต้นเบื้องนับแต่ปลุกสร้างขึ้นมาแม่นพ่อขาเป็น
โดย
นายบ้าน
ไม่กับพ่อบ้านแล้วเนาะ
เออเป็นพ่อบ้าน ออกแบบออกมาเนี่ยนะไปเอาแบบออกจากเขาเอามาจากหลวงพระบาง
<laughs> โดย
ทรงคงงวดตัวนี้แม่นเอามาแบบมาจากทรงหลวงพระบาง
โดย
อ่าของอันนั้น
โอเคเนาะมาเฮานี่ก็สิขอจบคลิปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดี